เริ่มแรกค่ะก็มีคนส่งเรื่องเข้ามาค่ะนะคะเป็นแบบส่งเรื่องเข้ามาแล้วก็เป็นรูปภาพเป็นไฟล์นะคะเป็นเรื่องราวต่างๆว่าได้ยินว่าผู้ชายคนนี้ทำแบบนี้มานานมากแล้วนะคะแล้วก็กลายเป็นว่าบุ๋มเองเนี่ยก็พอเห็นภาพแล้วก็ตกใจเหมือนกันว่าทำไมผู้ชายคนนี้ถึงกล้าทำกับเด็กมากมายขนาดนี้ณวันนั้นเนี่ยสิ่งที่บุ๋มเจอเนี่ยคือ10กว่าคน นะคะรูปของเด็กประมาณ10กว่าคนแล้วเราก็เลยต้องสืบค่ะว่าผู้ชายคนนี้เป็นใครอยู่ตรงไหนทำงานที่ตรงไหนทำไมถึงเปิดบริษัทใหญ่โตขนาดไหนหรือเปล่าหรือเป็นใครมีแบ็คเป็นใครบ้างสืบหมดเลย บริษัทเนี่ยถูกเปิดมานานมากแล้วค่ะแล้วก็ปิดไปนานมากแล้วด้วยแต่ยังแอบใช้ชื่อ ดราม่า Entertainment ในการทำมาหากินอยู่ 2 ผู้ชายคนนี้จัดงานอีเวนต์ตามห้างต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นที่ภูเก็ตที่สงขลาหาดใหญ่นครศรีธรรมราชชุมพรจัดหมดเลย ในการจัดประกวดแฟชั่นโชว์จัดประกวดเด็กหนูน้อยต่างๆเน้นตลาดเด็กอย่างเดียว 3 จะมีการเชิญเซเลบนะคะนักร้องดาราดังๆของจากกรุงเทพไปที่งานเพื่อถ่ายรูปทำโปรไฟล์ของตัวเองแล้วก็แต่ดาราเหล่านั้นแค่ไปงานแล้วก็กลับนะคะแค่ไปงานแล้วก็กลับ 4 คนบางคนส่งลูกหลานไปเรียนแต่เขาไม่รู้ว่าลูกคุณเจออะไรบ้าง ภาพที่เห็น เบาๆจับถอดเสื้อ มีจูบปาก มีถ่ายอวัยวะเพศย้อนไปเห็นหน้าน้อง มีเลียอวัยวะเพศ มี บังคับถอดเสื้อผ้าตอนที่มีสติด้วยแล้วหน้าน้องคือไม่เต็มใจเลย และน้องก็บอกว่าโดนมาแล้ว3 ครั้ง แม้ว่าไม่ได้นอนค้างคืนนะ คือไปงานปุ๊บเขาอาจจะอ้างว่าก่อนเริ่มงานมาพักที่ห้องก่อน นะคะก่อนเริ่มงานมาพักที่ห้องก่อนแล้วก็ ถ่ายรูปน้องในตอนนั้น หลักฐานเต็มข้อมูลไปหมดแต่สิ่งที่ผมช็อกคือมีการจับกุมเมื่อคืนนี้ นะคะภาพที่ผมได้เนี่ยคือ10 กว่าคน แต่กลับกลายเป็นว่าสิ่งที่เจอในคอมของเขาเนี่ย มากกว่า100 คน และต่ำกว่า12หมดเลย และน่าจะทำมานานบุ๋มเองกำลังคือคุยกับตำรวจกันแล้วค่ะว่าเราจะคัดค้านการประกันตัวเพราะเราเชื่อว่าน่าจะมีของ และหลักฐานเยอะกว่านี้ที่เขาแอบเก็บไว้เพราะเขาทำมานานมากแล้วดังนั้นถึงต้องขอวิงวอนว่า1คุณไม่ต้องกลัวว่าข้อมูลลูกคุณจะหลุดไปไหนเด็ดขาดเพราะตอนนี้เราฟอร์มทีมกันมาเป็นเดือนค่ะ2ทีมตำรวจสภ.หาดใหญ่ทีมนี้เนี่ยทำงานกับดิฉันมาหลายคดีแล้ว นะคะเรื่องของการละเมิดเด็กหรืออะไรอย่างเงี้ยทำงานกันมาหลายคดีแล้วเก่งเก่งจริงๆดังนั้นไปดูข้อมูลไปเช็คลูกของคุณได้ที่นั่น3ไม่ต้องกลัวข้อมูลรั่วไหลค่ะในการดำเนินคดีต่างๆทางศูนย์ของอัยการภาค 9นะคะจะช่วยในการดูแลคุ้มครองสิทธิของเยาวชนและเด็กต่างๆที่อยู่ในเคสนี้และครอบครัวอย่างแน่นอน แล้วอย่างที่อีกอย่างหนึ่งคือสำหรับใครที่บอกว่าไม่มีค่าเดินทางในการมาขึ้นโรงขึ้นศาลหรืออะไรหรอก ไม่ต้องห่วงองค์กรทำดี support ตรงนี้เต็มที่ค่ะ เราต้องเอาคนชั่วคนนี้อยู่ในคุก ไม่ให้เห็นเดือนเห็นตะวันกันเลยแหละ และถ้ารู้ว่าใครในวงการบันเทิง หรือผู้ใหญ่คนไหนแอบช่วยผู้ชายคนนี้ จะถือว่าร่วมอนาจารเด็กทันที ขอประกาศตรงนี้เลยนะคะ เพราะหลักฐานมันชัดเจนเกินไป และอยู่ในกรุ๊ปไลน์ใครอยู่ในกรุ๊ปนั้นจะโดนทุกคน งานนี้เอาจริงค่ะ